สำหรับค่ำคืนนี้นะครับมันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรมชุดDJสับปะรดนะครับผมขอบีดหน่อยครับ ร้านผลไม้ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับผมเริ่มต้นเพียงแค่9เพชรเท่านั้นเองนะครับผมการันตีได้กระโปรงกล้วยภายในการหมุนรอบที่6นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูดีกว่านะครับว่ามันจะหมดสักกี่เพชรสำหรับกิจกรรมใหม่นี้นะเสื้อมันสวยนะครับผมเหมาะสำหรับกิจกรรมสงกรานต์เลยทั้งๆที่สงกรานต์ผ่านไปแล้วมันมาหลังสงกรานต์กว่าอีก เดี๋ยวไปลองสุ่มกันดีกว่านะผมแต่หัวสับปะรดนี่ก็สวยมากเลยมันน่าจะแยกชิ้นส่วนได้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะผมไป Let's go ก่อนอื่นฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอสัก50ไลค์แล้วกันถ้าถึงเนาะ ไปแล้วเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะผมไป Let's go สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังมองหา ID นะครับผมหรือว่าต้องการขาย ID Free Fire หรือว่าน้องคนไหนที่แบบเลิกเล่น Free Fire แล้วนะผมก็สามารถเข้ามาขาย ID ในเพจพี่ได้นะครับตอนนี้พี่ก็ได้สร้างเพจรับซื้อ ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าใครที่ต้องการหา ID ราคาถูกนี่เลยนะผมเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนี่ล่าสุดที่พี่ลงไปเลยนะผมราคา 1,399 บาทนะครับผมมีทั้งซองควง EVO ซองควง DTAC นะครับผมขายถูกๆนะครับผมอันนี้ก็ ID เชื่อมเฟซนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมพี่ก็จะลงวันละ 2-3 ID นะครับผมก็นี่ตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ล่าสุดใครต้องการหา ID ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับผมมีเยอะนะครับผมตามนี้เลยนะผมเดี๋ยวลิงก์เพจเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับคนไหนที่สนใจขาย ID หรือว่าต้องการซื้อ ID นะครับตามนี้เลยโอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ exdgamer นะครับ โอเคครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรมชุด DJ สับปะรด <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับสำหรับ DJ สับปะรดก็คือนี้เลย แต่ แบบไม่ได้เกลือขนาดนั้นหรอกนะพี่ไม่ได้เกลือหรอกคอยดูนะอีก3ชิ้น ไม่ได้เกลืออะไรหรอก2ชิ้นนี้คอยดูนะ น้องๆคอยดูนะว่า อาหารหมากับ ชุดนี่ อะไรมันจะแพงว่าไหนจะได้ออกอะไรนะ คอยดูว่าพี่จะได้อาหารหมาในราคา459เพชรหรือเปล่าไป ขอเถอะ เรียบร้อย <laughs> ไม่บอกตู้อ่ะ ไม่บอกตู้อ่ะก็ดูสวยเปิดไปเลย คลิปที่สวย ตอนนี้คือ <laughs> พี่หมดไปทั้งหมดกี่เพชรวะ หมดไป 1,083 เพชรก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มเลยนะผมก็เรามากดรับด้านนอกนี้เลย ตั๋วสีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นกระโปรง แล้วก็มันจะปลดล็อกในส่วนของนี้ด้วยนะครับ นี่ เฮ้ยแล้วก็ได้ส่วนของอะไรวะนี่ กล่องเหรอ คืออะไรวะ มันก็จะได้ของฟรีด้วยนะครับไปเราลองไปดูกันดีกว่า กล่องเหรอวะเมื่อกี้ skin ปืน XM8 ไม่ใช่ คอลเลคชัน อ๋อได้กล่องศพมา2ชิ้นเลยว่าได้กล่องศพมา2อันเลยอันนี้สวยนะ เป็นดีเจนั่ง อันนี้ก็สวยเอฟเฟกต์ แต่เอฟเฟกต์มันสวยกว่าไง นี่หนึ่งนะเป็นน้องดีเจเป็นดีเจ ชุดมันเป็นรูปอะไรวะ อ๋อมันเป็น แก้วมังกรแล้วก็นี่ก็เป็นผลไม้รวมแตงโม เอ้ยแตงโมที่ไหนล่ะมะละกอแล้วก็มะม่วงมะพร้าว ไอ้น้อยนาแล้วก็นี่คือชมพู่เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะผมเป็นผลไม้รวม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นในส่วนของนี่ไม่เกี่ยว ชุดเมื่อกี้มันคือชุดอะไรวะ ชุดแพ็กเกจก็คือชุดนี้ นี่ อันนี้คือสวยเลย อันนี้ นะครับ โอเคนะผมก็พี่หมดไป 1,000 กว่าเพชรโอเคครับผมถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมไปได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับเท่เลยแค่หมดกี่เพชรก็ฝากคอมเมนต์ด้วย